ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กเทศบาลตำบลสันกลางจังหวัดเชียงใหม่ ได้ปฏิบัติตามแนวทางการจัดการศึกษาตามพระราชบัญญัติการศึกษาแห่งชาติที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ โดยกระบวนการการเรียนรู้จะต้องเสริมการพัฒนาตามธรรมชาติและศักยภาพของผู้เรียนอย่างเต็มที่นั้น ย่อมส่งผลให้เกิดการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ที่หลากหลายและสนุกสนาน พร้อมทั้งทักษะและสาระที่สอดคล้องกับพัฒนาการตามวัย ซึ่งการจัดกิจกรรมสร้างสรรค์การเรียนรู้โดยใช้บทบาทสมมุติสำหรับเด็กปฐมวัย เป็นอีกกิจกรรมที่ตอบสนองความต้องการและส่งเสริมพัฒนาการของเด็กในแต่ละช่วงวัยได้เป็นอย่างดี ทางศูนย์พัฒนาเด็กเล็กเทศบาลตำบลสันกลาง ได้เล็งเห็นความสำคัญของการเรียนรู้ผ่านการเล่น จึงได้บูรณาการการเรียนรู้การเล่นบทบาทสมมุติ ผ่านกิจกรรมเสริมประสบการณ์ หน่วยชุมชนของเรา โดยครูได้จัดชุมชนจำลองขึ้นภายในห้องเรียน ซึ่งประกอบไปด้วยสถานที่สำคัญต่างๆ ภายในชุมชนสันกลาง เช่น บ้าน วัด โรงเรียน ตลาด และร้านค้าต่างๆ ซึ่งเป็นสถานที่ที่เด็กๆคุ้นเคย เพื่อให้เด็กได้พัฒนาทักษะด้านการสื่อสาร ทักษะทางด้านอารมณ์ ทักษะทางด้านสังคม ผ่านการเล่นบทบาทสมมุติที่เด็กได้จินตนาการขึ้นมา โดยครูเป็นผู้กำหนดสถานการณ์ เพื่อให้เด็กได้แสดงออกทั้งคำพูดและท่าทางตามลักษณะของบุคคลที่อยู่ในสถานการณ์สมมุตินั้น ประสบการณ์หน่วยชุมชนของเราจึงมากกว่าการจำชื่อสถานที่สำคัญ บุคคลสำคัญ แต่ให้เด็กได้เรียนรู้ในฐานะพลเมืองคนหนึ่งที่เป็นส่วนหนึ่งของชุมชน และรู้หน้าที่ของพลเมืองที่ดี เพื่อเป็นกำลังสำคัญของประเทศชาติในอนาคตต่อไป